ปีหนึ่งปีสองฟัง ปีหนึ่งปีสองฟังเราคือใคร เราคือใคร เราคือใคร พวกเราทุกคนคือใคร ผมอาร์ตบูมอาร์ตบูมรวงผม3 4 1 2 3 หนึ่งปีสองฟัง หนึ่งปีสองฟังเราคือใคร เราคือใคร ผมอาร์ตบูมอาร์ตบูมรวงผม3 4 1 2 3ปีหนึ่งปีสองฟัง ผมอาร์ตเชียร์ ผมอาร์ตเชียร์ ผมอาร์ตเชียร์3 4
โอ้ยพอเถอะ โอ้ยเพื่อน เพื่อนครับ ไหนๆน้องก็บูมให้เรานะเราขอสักรอบหนึ่งนะพวกเราเนาะครั้งสุดท้ายแล้วที่เราได้บูมกันนะเอาสักรอบนะขอหนักๆเน้นๆดังๆแน่นๆนะตามสไตล์พวกเราโอเคปะโอเคปะ
พี่โบ๊ทสั่ง
หันหน้าเข้า ได้โอเค
หันหน้าเข้าดิ
เหมือนกันต้องเข้า ดิ ต้องเข้า ให้น้องข้างในเดี๋ยว สู้มาให้น้องอยู่ข้างในอ่ะ แค่นี้เข้าเลยอ่ะเข้าไป
เขาได้
เข้าไปข้างใน
ไปเป็นสองวงผู้หญิง
นั่งไปเลยนั่งไปเลยก็ได้นั่งไปเลยนั่งไปเลยคืนให้กูด้วยตังคืนให้กูด้วย
อะไรนะ
เอาตังคืนเอาตังคืนเอาตังคืนให้กูด้วย เอากล่องมากล่องมาตังคืนให้กูด้วย คือกูไม่มีแดกไอ้เหี้ย
สาธุ อ้าว ไม่มี
น้องบอกว่า
ดูนะ
ทะลุเป้าแล้วเฮ้ยแล้วทำไมเป็นกล่องไม้มันหลุดอะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย ล้อมไม่เป็นท็อป เฮ้ยล้อมไม่เป็นวงล้อมเป็นวงเฮ้ยกลมกลมโอ้ ขาติดนะขาดวงขาด ขยับเข้าได้
บูมยังไงนะ ฟ้าบูมยังไง